สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ Oh my gosh ในคลิปนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่น้องลิซ่าของเรานั้นส่งสายตาวิ้งวับจุปุ๊บจุบุอะไรแบบว่าไม่เกรงใจลิลลี่เสียงพวกเราแล้วนั้น แอดก็ได้เอาวิดีโอตัวเต็มมาฝากกันในคลิปนี้ แต่ยังไม่ให้ดูตอนนี้จ้าเพราะว่าเดี๋ยวดูไม่จบ เพราะเดี๋ยวเราจะแบบทุบอกตัวเองก่อนว่าทำไมลิซ่าทำกับเราอย่างนี้อะไรอย่างนี้ขำๆไปนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าในคลิปนี้แอดจะเอาโมเมนต์ต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมาอีกแล้วจ้า มีโมเมนต์ที่เรายังไม่ได้เห็นกันอย่างเช่นน้องลิซ่าเจอน้องมายภาคภูมินั่นเองจ้าจากซีรีส์วายประเทศไทยหรือเปล่าคนหนึ่งซึ่งแอดก็เคยดูอยู่แวบๆอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเขาก็ดังมากในช่วงนั้นนะตอนนี้เขาก็ไปออกงานบุการีได้เจอน้องลิซ่าซึ่งน้องลิซ่าของเราก็เป็น bias ของน้องมายด้วยนั่นเองก็ได้เจอกันถ่ายรูปกันตอนแรกๆน้องลิซ่าก็งงๆตกใจนิดนึงสักพักนึงบอกอ๋อพูดภาษาไทยกันจริงเหรอนู่นนี่นะก็คุยกันแบบว่าออกรสออกชาติจ้าได้เจอกันทั้งสองคนก็ดีใจกับน้องมายด้วยที่ได้ถ่ายรูปคู่กับน้องลิซ่า ดูเหมือนว่าช่วงนี้น้องลิซ่าเนี่ยจะได้เจอศิลปินไทยเนี่ยเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นพี่ยาย่าน้องมายพี่ม้านู่นนี่นั่นนะจ๊ะเจอตามงานกรุบกริบไปหมดเลยนะตอนนี้เจอบ่อยขึ้นมากๆก็ดีใจที่คนไทยได้เจอกันเองด้วยนะส่วนตัวแอดนะอันนี้นะก็ต้องบอกว่าน้องลิซ่าในงานนี้เฉิดฉาย Woman in Black อย่างที่เพื่อนๆพิมพ์เข้ามากันมากๆการส่งสายตาจัดระเบียบร่างกายอินโน inner มาเต็มจนคนในงานต้องมองกันนะจ๊ะว่าโอ้เธอช่างมืออาชีพจริงๆอะไรก็ว่าไปอย่างนี้ มาถึงวิดีโอตัวต่อมาก็เป็นจังหวะที่น้องลิซ่านั้นก็ได้กลับบ้านกันแล้วจ้าเดินทางกลับบ้านก็ขอให้น้องลิซ่าเดินทางปลอดภัยอย่างที่หลายๆคนนะครับก็อวยพรให้น้องลิซ่าทุกๆครั้งนะจ๊ะว่าบินไปไหนหรืออะไรช่วงนี้ก็มีค่อนข้างเยอะมากๆซึ่งต้องบอกว่าวิดีโอตอนกลับบ้านนั้นก็อิจฉาแฟนๆที่ยืนรอกันไม่ไหวนะจ๊ะรอตั้งแต่ตอนเข้างานยันน้องลิซ่ากลับบ้านกันเลยนะก็มีความอดทนสูงกันมากๆน้องลิซ่าของเราก็ยังเป็น humble girl คนเดิมวิ่งไปหาแฟนๆสิจ้ารออะไรไปโบกไม้โบกมือจุบุจุบุจับไม้จับมือ oh my god อิจฉาไม่ไหวอย่างน่ารักมากๆนะเห็นปะดูนี่ใครๆก็ถ่ายวิดีโอแล้วน้องลิซ่าก็จะบอกว่าเฮ้ยหนูไปก่อนนะคะสวัสดีนะคะยกมือวงยกมือไหว้คนดังระดับโลกแต่จริตจะก้านเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกยันวันนี้นะจ๊ะต้องคือน้องลิซ่าคนเดียวเท่านั้นปรบมือสิจ้ารออะไร น้องๆคนไหนที่มาดูคลิปนี้แล้วจะไปเดบิวต์นะจ๊ะก็ต้องดูพี่ลิซ่าเป็นตัวอย่างนะจ๊ะว่าน่ารักขนาดนี้ผู้คนทั่วโลกถึงหลงรักยังไงล่ะจ๊ะอ่ะส่วนอีกคลิปหนึ่งก็เป็นจังหวะที่น้องลิซ่านั้นขึ้นไปนั่งบนรถตู้กันแล้วก็ยังไม่ยอมกลับง่ายๆเพราะว่าเห็นใจแฟนๆที่มายืนรอกันอย่างยาวนานนะจ๊ะก็เลยเปิดกระจกคุยกันนานมากๆเลยแต่คลิปนี้เสียดายที่ต้นหนเนี่ยแอดก็หาวิดีโอที่มีเสียงไม่เจอแต่แค่เห็นหน้าน้องลิซ่าแล้วก็ react เนี่ยก็น่ารักกันแล้วจดหมายเต็มมือกันแล้วหนึ่งกลุ่มจ้ามีสายตาวาวอนมีการคุยนู่นคุยนี่ yes yes โอเคอะไรก็ว่าไปนะเพื่อนๆนะอ่ะอ่ะอ่ะยังไงก็เอาวิดีโอมาฝากกันแล้วในส่วนของพี่มินเกียวกับน้องลิซ่าก็จะเอามาจัดให้ดูกันเต็มๆกันท้ายคลิปกันด้วยอย่างที่สัญญากันไว้นะจ๊ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะฟินไปกับแอดตอนนี้คือเริ่มจิ้นแล้วไม่รู้พ่อเอฟไปไหนเนี่ยพ่อเอฟ <laughs> ทำไมงานนี้ถึงไม่มาช่วงหลังๆไม่ค่อยเห็นเลยอะแต่ก็อย่างว่าแหละรายนั้นเนี่ยเขาเลื่อนตำแหน่งปุ๊บเนี่ยงานน่าจะยุ่งมากขึ้นไม่ค่อยมีเวลามาเจอเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะน้องลิซ่าก็ยังคงแบบว่าสวยๆสดใสให้โลกใบนี้กันต่อไปนั่นเองนะเพื่อนๆนะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมากันประมาณนี้คิดว่าจะครบทุกโมเมนต์กันแล้วตอนนี้ก็เตรียมตัวแฮชแท็กทะลุล้านไปเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะยังไงมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่างแน่นอนเพื่อนๆต้องบอกว่านี้ฟินจริงๆจ้า